แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกแสนรายอ่านด่วนนะคะ หลังจากตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่านท่านจะต้องทำอย่างไร และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ หกแสนรายอ่านด่วนนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่าน ต้องทำแบบนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดมีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้าน สามแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม ราย คลังได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้ว ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ซึ่งนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนเป็นการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กันยายนนะคะ พบว่าผู้ที่ลงทะเบียนมีสถานะแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลของการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว มีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองนะคะ พบว่ามีผู้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองจำนวนทั้งสิ้น สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ราย โดยผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน จะพบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ซึ่งผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้นะคะ โดยขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติดังกล่าวในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้สำหรับผู้ลงทะเบียนอีก หกแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย ที่พบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ระบบจะขึ้นข้อความแสดงโดยระบุสาเหตุของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชี สอง ไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน สาม สถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง มีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายไปต่างประเทศ หรือจำหน่าย สี่ ผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย ห้า ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้องนะคะ หก ผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส เจ็ด ผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้อง แปด ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วน แต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้อง และ เก้า ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรทุกรายนะคะ ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต หากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎรนะคะ เช่นจำนวนบุตรที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมีจำนวนมากกว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้กรณีดังกล่าว หากเป็นผู้ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานที่ตนเองไปลงทะเบียนนะคะ และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์สามารถแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนหน่วยใดก็ได้นะคะ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน สาม พฤศจิกายน หกห้า สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กันยายน โดยสถานะการลงทะเบียนแสดงข้อความว่า กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว หรือผู้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กันยายน ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ และได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลแล้วตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะคะ สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนเป็นต้นไป ผ่านทางเว็บไซต์หรือหน่วยงานที่รับลงทะเบียน เป็นผู้ตรวจสอบโดยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และวันเดือนปีเกิดนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ทราบสถานะปัจจุบันของท่านแล้วนะคะ อัปเดตแจ้งด่วน หกแสน รายนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไม่ผ่านท่านจะต้องทำอย่างไร อัปเดตได้ในคลิปนี้ อัปเดต ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า